สวัสดีค่ะ วิดีโอคลิปนี้ครูจะมาสอนถักดอกลายนี้นะคะ จะเป็นลายสี่เหลี่ยม เพื่อที่เราจะไปทำเป็นเสื้อหรือทำเป็นผ้าคลุมโต๊ะผ้าคลุมเตียงก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับด้ายที่ครูใช้เป็นด้ายต้นแบบนี้จะเป็นด้ายเส้นเล็กนะคะ จะเป็นไหมเส้นเล็ก ฉะนั้นว่าเข็มที่ใช้ก็จะอยู่ที่เบอร์สองนะ แต่ถ้าสมมติใครใช้ด้ายเส้นใหญ่หัวเข็มก็ต้องตามด้ายนะคะ เพราะไม่งั้นแล้วลักษณะความห่างของความห่างของโซ่เนี่ยมันจะไม่สวย เราจะเริ่มที่โซ่สิบแปดนะคะนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดนะคะ เมื่อเราได้สิบแปดแล้วใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางจับไว้อย่างนี้นะคะ โซ่ขึ้นมาอีกสาม หนึ่ง สอง สาม พันหนึ่งครั้งนะคะ นับจากตรงนี้นะคะ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ นับห้า นับหกนะคะ ช่องแรกนับมาหกช่อง พอหนึ่งคอ จะได้แบบนี้ เห็นไหมอ่ะโซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม ทำพอหนึ่งคอลง คราวนี้นับหนึ่ง สอง สามเหมือนเดิมค่ะ โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พันหนึ่งครั้ง นับไปสามช่อง หนึ่ง สอง สาม ลงช่องที่สามโซ่สาม พอหนึ่งคอลงเหมือนเดิม นับหนึ่ง สอง สาม ลงช่องที่สาม ลักษณะงานจะได้แบบนี้ ทำต่อมาหนึ่งสองสาม นับสามช่องนะคะ จะได้แบบนี้ นะคะ มันจะได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก จะได้หกช่องนะ ได้ไหม คราวนี้เรามาดูแถวต่อมานะคะแถวต่อมาเราก็โซ่เจ็ดหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ด หันหลังกลับพอหนึ่งคอลงนี้ โซ่สามหนึ่งสองสาม พอหนึ่งคอลงนี้ ทำเหมือนเดิม โซ่สาม อันนี้เราต้องนับ หนึ่งสองสาม นะคะลงช่องที่สามนะเพราะว่าโซ่เราจะเว้นไว้สามใช่ไหม อ่าทีนี้เราก็แถวขึ้นขึ้นแถวใหม่แล้วก็โซ่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หันหลังกลับ พันหนึ่งครั้งทำเหมือนเดิม ถ้าใครถักโซ่แน่นก็จะ ยากนิดนึงฉะนั้นว่า ก็อย่าแน่นมากนะคะ อ่า โซ่สามหนึ่งสองสาม โซ่สามหนึ่งสองสาม อ่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะคะตอนนี้เรากำลังทำตรงนี้มัน นะคะเราจะทำทั้งหมด ทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด นะคะเราจะทำทั้งหมดเจ็ด แถว คราวนี้เรามาดูนะคะเมื่อเราครบเจ็ดแถวแล้วแถวต่อไปเราก็จะขึ้นโซ่สามหนึ่งสองสามเราจะมาอยู่อยู่ที่ตรงนี้นะคะ โซ่สาม พอหนึ่งคอลง หนึ่งครั้ง สองครั้ง นะคะรวมโซ่สามก็เป็น สาม แล้วก็พอหนึ่งคอข้ามมาลงอีกช่องหนึ่งนับหนึ่ง นับสอง นับสาม ช่องหนึ่งเราจะลงสามนะคะ จะได้แบบนี้ อ่าทีนี้ก็เป็นอันนี้เรากำลังจะอยู่แถวนี้นะคะ กำลังจะอยู่แถวนี้ โซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า เว้นมาหนึ่งช่องลงนี้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม พันแล้วก็ลงนี้ ย้ายช่องมานะนับหนึ่ง นับสอง นับสาม เราจะลงช่องละสาม นะคะจะได้แบบนี้ อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ ต่อมานะคะเราก็โซ่ห้าหนึ่งสองสาม สี่ห้า พอหนึ่งคอลงนี้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม ย้ายช่องมา นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นะคะโซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า เว้นช่องหนึ่งมาลงนี้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม ย้ายมาลงช่องนี้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม โซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า นับหนึ่ง นับสอง นับสาม ย้ายช่อง หนึ่ง สอง สาม นะคะโซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า เว้นช่องหนึ่งมาลงนี้ หนึ่ง สอง สาม ย้ายช่องมาหนึ่ง สอง สามโซ่ห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า ลงนี้ หนึ่ง สอง สาม ย้ายมานี่ หนึ่ง สอง สามโซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า เว้นไปช่องหนึ่งมานี่ หนึ่ง สอง สาม สอง สามอ่าจะได้แบบนี้ อ่าลักษณะงานที่ได้แบบนี้ จะได้แบบนี้ งานจะได้แบบนี้นะคะ อ่าทีนี้มาดูอันสุดท้ายนี้ อันสุดท้ายนี้เราจะโซ่ สองหนึ่งสอง นะคะพันหนึ่งครั้ง นับหนึ่งสองสามแทงลงมา มันก็จะได้แบบนี้ อันนี้จะอยู่ตรงกลาง นะคะ ทีนี้โซ่สามหนึ่งสองสาม ทำ ลง อีกสองครั้งรวมโซ่สามก็เป็นสามตอนนี้เรากำลังจะอยู่แถวนี้ นะคะแต่อันนี้เราทำแค่ข้างเดียว โซ่สิบค่ะหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ จะได้แบบนี้ นะคะโซ่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ พอหนึ่งคอลงตรงนี้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม ตอนนี้เรากำลังอยู่แถวนี้ นะคะเราโซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า ลงช่องเดิมนับหนึ่งนับสอง นับสาม จะได้แบบนี้ จะได้แบบนี้ โซ่สิบค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ ตรงนี้ โซ่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ พอหนึ่งคอลงนี้ สามครั้ง แล้วก็โซ่ห้า ลงที่เดิมอีกสามครั้ง พอได้อย่างนี้แล้วโซ่สิบ ตรงนี้ โซ่สิบค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบทำเหมือนเดิม นับหนึ่ง นับสองนับสาม หนึ่งสองสามสี่ห้า นับหนึ่ง นับสอง นับสาม อ่ะแล้วก็โซ่สิบหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ลงนี้ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่าทีนี้มาดูตรงนี้ นะคะ พอหนึ่งคอลง หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ นับสามนะคะ แล้วก็ลงจบนี่เลย ก็เป็นอันเรียบร้อย นะคะ งานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คงยังไม่ได้ซ่อนได้ ตัดเลยกัน นะคะ ลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ ไหม เนี่ย นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ทรงนี้ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราจะมาดูวิธีต่อดอก อย่างที่บอกแล้วนะคะว่าดอกแรกจะต้องเป็นดอกที่สมบูรณ์นะคะ ต่อมานะคะ ดอกที่เราจะต่อก็ต้องเป็นดอกที่ไม่สมบูรณ์สำหรับลายนี้นะ ครูก็จะขึ้นไว้ข้างหนึ่ง แล้วก็สมบูรณ์ข้างหนึ่ง แล้วอันนี้ก็ไม่สมบูรณ์นะคะ เราก็จะ เริ่มที่โซ่สอง หนึ่ง สอง นะคะ หยิบไอ้ตัวที่จะต่อมา ต่อนี้ แทงลงไปพันขึ้นมา แล้วก็พันออกไป โซ่สองค่ะ หนึ่ง สอง หันกลับมา ทำด้านที่มันไม่สมบูรณ์ให้มันสมบูรณ์ อ่ะ ทีนี้โซ่ ห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มานี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลับมานี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พันลงนี้นะคะ นับ หนึ่ง นับสอง นับ สาม คราวนี้โซ่สอง มาลงนี่ โซ่สอง กลับมาขึ้น นับหนึ่ง นับสอง นับสาม อ่า แล้วก็จะได้ต่อแบบนี้ละ ลักษณะการต่อก็จะเป็นแบบนี้ นะคะแล้วก็กลับมาทำด้านที่มันไม่สมบูรณ์ให้มันสมบูรณ์ ก็คือโซ่สิบ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พอหนึ่งคอตรงนี้ หนึ่ง สอง สามแล้วก็โซ่ห้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็จบเลย นะคะโซ่หนึ่งปิดมันไว้ ตัดส้นด้ายให้เรียบร้อย ส้นด้ายไปตามโซ่นะคะ ลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ อืม ก็จะเป็นแบบนี้ จะเป็นทรงสี่เหลี่ยม ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับลายนี้นะคะ